สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นช่วงครึ่งหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ ราชินีถือถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ Queen of Wands ไพ่ The Hierophant เก้าถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The World ทีนี้เรามาดูกันต่อชาวมีนลัคนามีนจะมีความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ The Emperor King ถือดาบ ไพ่สามไม้ แล้วก็เป็นไพ่สี่ไม้ใบสุดท้าย Judgment อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Four of Pentacles นะครับโอเคไม่มีไพ่ร้ายเลย ก็มีไพ่ค่อนข้างดีแล้วก็ไพ่แบบกลางๆเนาะนอกนั้นโอเคทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวมีนลัคนามีนจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวมีนลัคนามีนตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่สามของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งโยกหน้านะครับและได้เดินโคจร ปกติแล้วในช่วงสิบสี่กุมภาแต่คลิปนี้เป็นสิบห้ากุมภาเป็นต้นไปแสดงว่าเข้าเขตการเดินปกติแล้วเนาะแสดงว่าโอกาสของ ชาวมีนลัคนามีนเริ่มที่จะเดินหน้าต่อแล้วก็สามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นการติดต่อการสื่อสารสิ่งต่างๆเริ่มเข้าที่เข้าทางได้ดีขึ้นนะครับมีในเรื่องของการคิดทำทุกอย่างเริ่มแล่นเหมือนปกติดีแล้วอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรเดินไปอยู่ที่เรือนพันธุในอีกไม่ช้านี้กำลังจะโคจรเป็นประและเป็นประทุมเกณฑ์ในอีกไม่ช้านะครับถ้าจะประมาณสักสิบสามพฤษภาคมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันภายหลังเนาะแต่อันนี้แค่มาชี้แจงให้ฟังก่อนเนาะ ทีนี้มีอีกนัยยะหนึ่งมีดาวราหูเนี่ยโคจรกุมลัคนาของชาวลัคนามีนอยู่เนาะแล้วมีดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้ามาทับด้วยศุกร์ราหูเนี่ยกุมลัคนาอยู่อาจจะทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะยังคงต้องค่อยเป็นค่อยไปสักเล็กน้อยนะครับอย่าเพิ่งรีบในการตัดสินใจหรือว่าอะไรที่ดูแบบยังไม่ค่อยชัดเจนก็พยายาม มองการไกลแล้วก็รอดูสถานการณ์อีกสักเล็กเล็กน้อยแล้วคุณจะยังไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับเพราะว่ายังไงซะดาวศุกร์ก็กุมลัคนาเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับสูงสุดในรอบปีก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ยังพอที่จะไปในทิศทางที่ได้อยู่ถ้าเราประคับประคองแล้วมีศีลมี สมาธิในการปฏิบัติอยู่ก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูเป็นไปในทิศทางที่ดีคำว่าปฏิบัติหมายถึงปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าจะปฏิบัติแบบเข้าทางพระนะครับไม่ใช่แบบนั้นเนาะหมายถึงว่ารักษาศีลห้านั่นแหละประมาณนั้นทีนี้นะครับเรามาดูกันไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการปลดล็อกสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับเพราะมีไพ่ Judgment เกิดขึ้น Judgment หมายถึงการหลุดพ้นการปลดปล่อยหรืออะไรที่เคยถูกจองจำมาในอดีตมันจะค่อยๆฟื้นกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นสามารถที่จะเยียวยาปรับทิศทางของ อ่ารูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่เราก็ต้องพยายามที่จะต้องแบบเหมือนสะกดข่มเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกควบคู่กันไปด้วยเราอาจจะต้องพยายามไต่ตรองตรึกตรองคิดทบทวนให้ดีจากไพ่ The Hierophant สติเริ่มมาเพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีแปลว่าสติปัญญาความคิดนะครับแล้วโคจรถอยหลังในช่วงอดีตตอนนี้เดินปกติแล้วเราก็เริ่มที่จะคิดออกนะครับหาทางแก้ไขได้ดีขึ้น Hierophant หมายถึงการ แก้ไขปัญหาหมายถึงการปรับการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นหรือปรับแก้ไขได้นะครับในเรื่องของ ความเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีคู่กันแบบเนี้ยอะไรเงี้ยครับก็จะสามารถคลี่คลายแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะไม่ถูกเติมเต็มในอดีตนะครับหรือในปัจจุบันเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณจะสามารถแก้ไขหรือเยียวยาหลุดพ้นปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้แล้วก็ทำให้ความหวังใหม่เกิดขึ้นกับตัวคุณได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะของการถ้าเราใช้ความคิดใช้สติกับการตัดสินใจคุณจะอยู่รอดปลอดภัยได้ดีขึ้นนะ ทีนี้ไพ่บอกว่า คุณเองนะครับถ้าเกิดใครที่ตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังดูไม่ค่อยโอเคในอดีตหรือในปัจจุบันนะครับเราอาจจะกำลังต้องการเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างจากไพ่คิงถือดาบนะครับไพ่นี้เป็นรูปผู้หญิงแต่ตามจริงเป็นคิงถือดาบนะครับนี่คิงถือดาบก็แปลว่าตัวเราเองอาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูสถานการณ์หรืออาจจะต้องพยายามมีเหตุมีผลในการที่จะตัดสินใจหรือเลือกทางในสิ่งที่มันแบบถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับและพยายามลองอยู่กับตัวเองไปสักระยะหนึ่งจากเก้าถ้วยเก้าถ้วยเนี่ยแปลว่าการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองหรือพยายามอยู่กับตัวเอง เอ่อแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนกับพยายามทำให้ตัวเองอ่ะปลดล็อกให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราปลดล็อกสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ เราจะสามารถ move on จากความเจ็บปวด move on จากความผิดหวัง move on กับความ ทุกข์ใจในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าในอิทธิพลใต้สำรับได้สี่เหรียญ แปลว่าในอดีตเราอาจหรือในปัจจุบันบางครั้งเราอาจจะยังยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป แต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นในการที่เราต้องปลดล็อกตัวเองนะครับ judgment คือการหลุดพ้น การปลดปล่อยไปนี่แหละ เราก็จะค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์เคลียร์ปัญหาได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะครับ ถ้าเรามาเริ่มจุดศูนย์กลางใหม่ เริ่มต้นที่ตัวเราเองอีกครั้งหนึ่ง เก้าถ้วยคือหันกลับมาทบทวนตัวเอง อยู่กับตัวเอง healing ตัวเอง แล้วก็ชัดเจนกับตัวเองให้มากก่อน แล้วค่อยกลับไป action กับเขานะครับ โดยการที่เราต้องมีเหตุมีผล ราราชาถือดาบเนี่ยนะ ดีกว่าราชาราชินีถือดาบ เพราะราชาถือดาบเนี่ย คือยังแบบอารมณ์อร่วยได้ ยังเห็นอกเห็นใจ ยังสามารถปรับลบล้าง หักล้างได้ แบบนั้นเป็นต้น แต่ถ้าเป็นราชินีถือดาบไม่ได้เลย อันนั้นคือแข็งเป็นแข็ง ตัดเป็นตัด จบเป็นจบ อันนี้ยังอารมณ์อร่วยได้ แสดงว่าเรายังสามารถที่จะยังประคับประคองไปได้ หรือเราอาจจะต้องพยายามมองการไกล หรือแสวงหาการเพิ่มเติม สามไม้เนี่ยหมายถึงการแสวงหาการเพิ่มเติมที่ดีกว่านะครับ หรือเราพยายามอดทนรอคอยกับคนที่เขาดูมี passion กับเรา ถ้าเขามี passion กับเรา มันก็จะไปต่อได้ มีราชินีถือไม้นะ ถ้าเกิดเขามีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีความรู้สึกดีๆ หรือยังมีปฏิกิริยาในการตอบรับในสิ่งที่เรากับเขาเนี่ยเห็นไปในทางเดียวกันที่ดีได้ มันก็ย่อมมีอนาคตที่ดีได้อยู่แล้ว เพราะว่าชาวราศีมีนลัคนามีนจะได้ความลึกซึ้ง แล้วก็ความรู้สึกแบบ โรแมนติก ความรู้สึกดีๆ จากราหู แล้วก็ศุกร์กุมหลักนะครับ ก็จะทำให้เรามีอิทธิพลในลักษณะของแรงดึงดูด passion สิ่งดีๆ กับตัวเขาเข้ามาหาตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่ง แต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าชาวราศีมีนลัคนามีนต้องควบคุมตัวเอง เพราะว่าราหูเนี่ยเวลาโคจรกุมกับดาวศุกร์เนี่ยแล้วอยู่ในที่ลัคนาของตัวคุณเองเนี่ยมันหมายความว่าคุณจะถูกกลืนกินกับความรู้สึกในสิ่งที่คุณทำด้วยนะครับคำว่ากลืนกินในที่นี้แปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะตกหลุมตัวเองด้วย คือหมายถึงว่าคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจของเขาแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีความคาดหวังแล้วก็อินจัดอยู่กับความรู้สึกนะครับหรือความสัมพันธ์มากจนเกินไป คุณรู้ไหมครับว่าราศีมีนเป็นราศีของ การดึงดูดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก ดาวศุกร์ถึงเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนเอ่อราศีมีนนะครับ มันแปลว่าลึกซึ้งมาก โรแมนติกมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ deep in deep คือลึก แบบห้วงสุดของหัวใจเลยหรือพูดง่ายๆมันเหมือนสะดือทะเลเลยแหละประมาณนั้นนะครับดังนั้นชาวมีนลัคนามีนน่ะมันมีข้อดีและมันก็มีข้อเสียนะครับแรงดึงดูดอันมหาศาลเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดบันดาลได้แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนสึนามิเพราะว่าราศีมีนเป็นราศีของน้ำทะเลนะครับเขาเปรียบราศีมีนเป็นราศีของทะเลเป็นราศีของมหาสมุทรนะมันก็มีโอกาสเวลาที่จะแบบ เขาเรียกว่าคลื่นใต้น้ำก็คือเอ่อแรง attack ของเอ่อ แผ่นดินน่ะก็คือพูดง่ายสึนามินั่นแหละมันก็จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องยับยั้งในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกให้มากคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมคนอื่นมาตลอดแต่มันจะมีวันใดวันหนึ่งที่คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วคุณจะระเบิดมันออกมานะครับแล้วทุกอย่างก็จะพัง ทุกอย่างเลยเพราะอะไรเพราะภพ วินาศนะครับราศีมีนครองด้วยเรือนวินาศของโลกนะครับวินาศแปลว่าพังทลายสูญเสียแปลว่าไม่เหลือสิ้นเลยนะครับนั่นแปลว่าชาวมีนลัคนามีนต้องระมัดระวังอันนี้อันนี้แค่บอกกล่าวเล่าให้ฟังไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะเกิดแบบนี้แต่แค่บอกว่าให้คุณระมัดระวังนะครับอย่าเก็บกักพลังงานมากจนเกินไปอะไรที่ปลดปล่อยได้ก็ปลดปล่อยไปจาก judgment แล้วคุณจะสบายตัวได้ดีขึ้นมีราชินีถือถ้วยมาพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับสิ่งดีๆโรแมนติกดีๆอะไรแบบนี้มันจะทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดใจของเขามี passion ดึงดูดใจราชินีถือไม้มาด้วยราชินีถือไม้กับราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นแรงดึงดูดที่ดีให้กับความรักความสัมพันธ์เลยนะครับมันก็จะทำให้ชาวมีนนั้นดูมี เสน่ห์เมตตาที่ดีที่จะสามารถทำให้ เขาเนี่ยเข้ามาหาตัวเราได้ดีขึ้นนะครับหรือว่ากลับมาหาตัวเราคบกันคุยกันสานสัมพันธ์ต่อกันได้ในทิศทางที่ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับและยังมีไพ่ The Emperor มาด้วย Emperor แปลว่า ตัวคุณเองกับเขาอาจจะมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆมีโอกาสที่จะลงตัวนะแต่คุณต้องใช้ความอดทนความเข้มแข็งแข็งแกร่งเข้าไว้เพื่อที่เราจะได้ยืนหยัดต่อความรู้สึกและความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะอะไรที่เคยเป็นประสบการณ์มาแล้วควรเอามาปรับประยุกต์ใช้ให้ดีเพื่อเราจะได้ไม่ผิดซ้ำต่อนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าช่วงนี้โอกาสของความรักมันค่อนข้างไปต่อในทิศทางที่ดีมีไพ่ The World กับไพ่ Four of Wands นะครับคือไพ่ของความสำเร็จไพ่ของชัยชนะไพ่ของความ wonderful นะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสังเกตดูว่ามันเป็นพลังงานแค่รูปภาพก็ดูดีแล้วอะสองใบเนี้ยมารวมกันเนี่ยมันดูมี เสน่ห์เมตตาดูมีความหลงไหลมีความรู้สึกดีๆความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวมีนลัคนามีน The World คือมีโอกาสได้ไปฮันนีมูนท่องเที่ยวไปต่างประเทศแบบนี้นะครับหรือไปต่างจังหวัดไปเที่ยวก็ได้เปิดหูเปิดตาไปอะไรที่มันเป็นความรู้สึกความประทับใจที่ดีหรือบางคนอาจจะมีคอมมิตเมนต์ร่วมกันนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้จริงๆแล้วอ่ะหลายคนอาจจะถามว่ามีโอกาสถึงขั้นในเรื่องของงานแต่งงานไหมก็อาจจะมีนะครับแต่อาจจะยังน้อยอยู่รอให้ดาวพฤหัสบดี โคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุก่อนนะครับเนาะแล้วให้ดาว ราหูออกจาก ราศีมีนก็คือเรนจ์ในช่วงเดือนพฤษภาทั้งคู่เลยแล้วคุณจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีกว่าในสิ่งที่เคยเป็นมาในอดีตแล้วกันนะครับดาวประจำตัวจะได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้นะครับแบบนั้นเป็นต้นก็ถือว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์จะปรับและเปลี่ยนแปลงลงตัวได้จากไพ่ The World อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดเนี้ยมันมีโอกาสที่คุณจะสุขและสมหวังได้ยังไม่ต้องรอถึงเดือนพฤษภาก็ดีแล้วถ้าคุณรู้จักใช้สติกับการคิดการไตร่ตรองนะครับแล้วก็พยายามมีเหตุมีผลพยายามทำตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์ปล่อยวางสิ่งต่างๆแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนหรืออาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจเป็นดวงของคุณเองรบกวนดูดวงส่วนตัวนะครับน่าจะดีกว่า ก่อนเอ่อก็แอดไลน์ได้ที่ Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ